เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่สถานการณ์ในเรื่องของเอ่อประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไหนหลายๆรัฐเลยนะครับมีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับคนไทยที่อาศัยชีวิตอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาในรัฐซานดิเอโกนะครับกับคุณรันมาณัฐพล ฐิตฐานเรามาพูดคุยกันครับสวัสดีครับ ฮัลโหลคุณรันมาสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณบูธเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมเป็นเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่อเมริกาสถานการณ์ในเรื่องของปัญหาสภาพอากาศ
เออตอนนี้กำลังวุ่นวายกันค่อนข้างที่จะมากโดยเฉพาะทางเอ่อทางนิวยอร์กแล้วก็ทางเอ่อทิศตะวันออกของอเมริกาครับ
ครับ ครับเอ่อคุณรันมาอยู่ที่ซานดิเอโกนี่อยู่ฝั่งไหนครับ
อยู่ฝั่งทิศตะวันตก
อ๋อคนละฝั่งกันแต่
เฉียงใต้
ครับแต่ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นเป็นที่บริเวณนิวยอร์กใช่ไหมครับคุณรันมา
คือมันมันจะเป็นทั้งทั้งบริเวณเลยอ่ะคือทั้งจากนิวยอร์กลงมาถึงนู่นเลยเซาท์แคโรไลนาอ่าจอร์เจีย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไป ถึงเท็กซัสอ่ะรู้สึกว่าทางเท็กซัสอาจจะโดนโดนโดนค่อนข้างหนักเท็กซัสกับมิสซิสซิปปีจะโดนหนักกันตอนนี้
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างสภาพของคนไทยที่อาศัยอยู่ตามรัฐต่าง
อืมตอนนี้นี่นะก็ลำบากนิดนึงอ่ะเพราะว่าตอนที่ไอตัว พายุนี้เข้ามาเขาเรียกว่าเป็น nor'easter นะครับมันจะเป็นพายุที่มาจากทางเหนือเฉียงทิศตะวันออก
ๆครับ
แล้วมันก็จะพัดลงมาไอตัวนี้นี่นะอ่า ทำให้นิวยอร์กอะเจอหิมะประมาณอ่าสองฟุตอะครับ
โอ้โห
แล้วก็ อ่าฮะแล้วก็มีลมที่ที่เป็นทั้งน้ำแข็งแล้วก็ทั้งน้ำอ่ะ
ครับ
ที่ที่สาดเข้ามาทางทางทางอ่าทิศตะวันออกของอเมริกาค่อนข้างเยอะเลยเกิดการท่วมกับทางทิศใต้
ครับ
ซึ่งสร้างปัญหากับคนไทยและกับคนอะไรที่เขาอยู่ในละแวกนั้นด้วย
ครับ
คือไปไปงานกันไม่ได้
คือ
ทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าถนนนี่คือบอกว่าพังไปหมดเลยอะ
อืม ครับนอกจากปัญหาที่ส่งผลในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วนะครับเพราะว่าถล่มหนักจะเป็นภัยธรรมชาติแล้วเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของระบบเศรษฐกิจด้วยซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนที่อยู่ที่นู่นนะครับเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้น
เออถ้าจะพูดกันถึงเรื่องเรื่องโควิดอ่ะที่ที่กำลังทั่วโลกอยู่อ่ะเรื่องเศรษฐกิจอ่ะก็คือแย่อยู่แล้วร้านอาหารต่างๆโดยเฉพาะร้านอาหารไทย
ครับ ครับ
ก็จะต้องเปลี่ยนโฉมเพื่อที่จะอ่าไม่ให้คนเข้ามานั่งรับประทานอาหารในในร้านเขาก็คือต้องเปลี่ยนเป็น
ครับ
take away หรือว่าต้องเปลี่ยนเป็นอะไรซึ่งก็คือใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ในตรงที่ว่าอ่าคนไทยเราอ่ะคือไม่ได้คือเราไม่ได้ไม่มีใครคิดออกนะว่าทางโควิดอ่ะจะจะจะมาถึงขนาดขนาดนี้ก็เลยไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งตัวเผื่อไว้
อืม
เผื่อว่าสถานการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้น
ครับ
ดังนั้นก็เลยเปลี่ยนโฉมร้านไม่ได้ปรับปรุงไม่ได้ก็เลยโดนบังคับให้ปิด
ครับ
และพอปิดขึ้นมาปั๊บก็อ่า ก็คือไม่มีรายได้เนาะก็คือก็ต้องเจ๊งเงินเป็นแถบเลยอ่ะ
อือหือ
อย่างเงี้ย แล้วอ่ะฮะมันก็เลยสร้างความลำบากมากมากๆเลยทางด้านเศรษฐกิจพอเสร็จจากนั้นขึ้นมาปั๊บก็คือว่าร้านธุรกิจทั่วไปอ่าที่เป็นอ่าเจ้าของเป็นคนไทยนะก็พลอยโดนไปด้วย
ครับ
ในตรงอ่าทางนิวยอร์กหรือว่าทางทิศตะวันออกของอเมริกาเพราะว่าตัวพายุนี้ลงใช่ไหมก็ไปเดินทางอ่าทำงานกันไม่ได้
ครับ
พวกที่มาทำงานที่โรงพยาบาลหรือว่าอะไรก็ไปไม่ได้พวกที่จะไปไปดูเรื่องเกี่ยวกับโควิดเรื่องอะไรก็ไปไม่ได้เหมือนกันจากนั้นก็คนก็ก็ก็อัดกันแล้วก็อยู่ที่บ้านมันเป็นเรื่องที่น่า น่าอึดอัดแล้วก็ขัดใจกับหลายๆคนที่อยู่ที่นู่น
ครับคุณรามาครับผมถามนิดนึงเพราะว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการรายงานข่าวในเรื่องของเอ่อเพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกันที่รัฐเพนซิลเวเนียเห็นว่าไปโกยหิมะแล้วก็โยนไปไว้ฝั่งบ้านตรงข้ามถึงขนาดเจ้าของบ้านอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยต้องเอาปืนมายิงกันแล้วสุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมในเรื่องของความเครียดหรือเป็นจากความเครียดที่เขาเกิดขึ้นมาครับ
อืม มันไอไอไอของนี้เนี่ยนะมันมันมันเกิดขึ้นได้ทั่วโลกอะแต่ว่าโดยเฉพาะอ่าประเทศอย่างอเมริกาที่เขาเน้นอิสระภาพหรือว่าเสรีภาพส่วนตัวค่อนข้างสูงอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยเกิดบาความบาดหมางกันประเภทอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะบ่อยใช่ไหมบอกว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็คือว่าก็ยังไงก็คือไปกวนอะเนาะหรือว่าคือเขาคงมีการบาดหมางกันก่อนหน้านี้แล้วอะก็เลยไปโกยแล้วก็ไปโยนหิมะอ่าเข้าไปในบ้านเขาเพื่อจะเป็นการเหมือนกับกวนโกยเขาไปไปกวนเขาอะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วอ่าเสร็จจากนั้นก็คือพอเขาออกมาก็ไปไปด่าเขาอีกไปว่าเขาอีกใช่ไหมแต่ตามตามคลิปนั้นอะก็ไปด่าเขาไปว่าเขาแล้วก็ไปไปดูหมิ่นดูประมาทเขาแล้วก็ไปท้าเขาท้าเขาต่อยประมาณท้าเขาประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็ทางอีกฝั่งนึงก็เลยเหมือนกับว่าฟิวขาดก็เลยบอกโอเค you ท้าไอ้ขนาดนี้ you จะรุมไอ้ขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมก็เข้ามาในบ้านแล้วก็ไปเอาอาวุธแล้วก็คือสาดเลยทั้งสามีทั้งภรรยามันเป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยกับสังคมอ่ะเพราะว่า
อืม อืม ครับ
สิ่งที่สิ่งพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกันตลอดเวลาเพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยนะทางโดยเฉพาะที่อเมริกานะคือเขาจะเขาจะเขาจะใช้คำว่า
ครับ
freedom of speech ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมก็คือ
อืม
amendment แรกของเขาอะ
ครับ
แต่บางทีเขาจะไม่ไม่เข้าใจว่า freedom of speech ของคุณอะเลิกตรงไหนในตรงที่ว่าควรที่จะพูดได้มากน้อยขนาดไหนควรที่จะแสดงออกถึงขนาดไหนกว่าที่คนจะจะเหมือนกับจะฟิวขาดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็เป็นเป็นเรื่องที่เศร้าที่จะมันไม่ถูกอะทั้งสองฝ่ายเลยแล้วก็ไม่ควรที่จะจบอย่างนั้น
ครับ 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 ได้ครับคุณละมาครับโอเคครับหมดเวลาตรงนี้ก่อนนะครับคุณละมาต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับในเรื่องของข้อมูลกับ
อือฮึ ขอบคุณมากเลยครับคุณกู๊ด
สภาพอากาศครับขอบพระคุณครับคุณรันมานะครับ
ขอบคุณมาก
ครับแน่นอนนะครับนั่นก็เป็นการรายงานข่าวจากประเทศอเมริกานะครับที่รัฐซานดิเอโกนะครับขอบคุณณัฐพลรันมาทิตฐานนะครับเป็นทั้งเจ้าของร้านอาหารไทยแล้วก็เป็นดีเจนะครับในคลื่น เก็ต หนึ่งร้อยสองจุดห้า ด้วยนั่นเองนะครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ